ยินดีต้อนรับพนักงานใหม่ทุกท่านสู่การทางพิเศษแห่งประเทศไทย บ้านหลังที่สองของพวกเราทุกคนค่ะ ขอแนะนำกองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนนะคะ กองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ตั้งอยู่ที่ชั้น สิบห้า อาคารศูนย์บริหารทางพิเศษ ประกอบไปด้วย สี่ แผนกดังนี้ค่ะ หนึ่ง แผนกความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งพนักงานทุกคนจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมอย่างน้อยคนละ หก ชั่วโมงค่ะ สอง แผนกพนักงานสัมพันธ์ เป็นแผนกซึ่งจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ภายในองค์กร สาม แผนกสวัสดิการและ สี่ แผนกจัดการสิทธิประโยชน์ โดยมีนายไพรัชชูมาลัยวงศ์หัวหน้าแผนกความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ค่ะ โดยมีนายกฤษดาสะอาดศรีเป็นหัวหน้าแผนกพนักงานสัมพันธ์ นางลัคนาพรปานเนียม หัวหน้าแผนกสวัสดิการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลัคนาพรปานเนียมหัวหน้าแผนกสวัสดิการ กองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ฝ่ายบริหารทั่วไป ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ในส่วนงานของสวัสดิการ ส่วนใหญ่จะเป็นงานทางด้านการพัฒนาและปรับปรุงสิทธิประโยชน์ งานทางด้านการตรวจสุขภาพประจำปี กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ งานเครื่องแบบเครื่องหมาย จริงๆงานสวัสดิการมีมากกว่านี้ แต่ขอสรุปแค่คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะมอบหมายให้วิทยากร แผนกสวัสดิการมาให้ความรู้ทางด้านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็หากมีใครสงสัยประการใดก็ติดต่อสอบถามได้ที่ตองสองหนึ่งศูนย์ถึงตองสองหนึ่งเก้านะคะ
และนางสาวสวลักษณ์แต่งตั้ง หัวหน้าแผนกจัดการสิทธิประโยชน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวรักษ์แต่งตั้ง หัวหน้าแผนกจัดการสิทธิประโยชน์ กองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านนะคะ แผนกจัดการสิทธิประโยชน์นะคะ ดูแลเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล ค่าช่วยเหลือบุตร ค่าคลอดบุตร ค่าการศึกษาบุตรนะคะ ค่าทำศพ สวัสดิการเงินกู้ การประกันต่างๆนะคะ และการฌาปนกิจสงเคราะห์ ก่อนที่น้องๆจะได้รับชมรับฟังนะคะ เกี่ยวกับสวัสดิการต่างๆของการทางพิเศษนะคะ พี่ขอแนะนำวิทยากรนะคะ พี่ชนันดาโคชรินทร์ บุคลากรหก แผนกจัดการสิทธิประโยชน์ กองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ จะเป็นผู้บรรยายให้น้องได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
แผนกจัดการสิทธิประโยชน์มีงานในความรับผิดชอบดังนี้ค่ะ สิทธิประโยชน์ด้านครอบครัว การเบิกค่ารักษาพยาบาล ดูแลด้านสินเชื่อและสินเชื่ออเนกประสงค์ เงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย เงินทดแทนกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากการทำงาน เงินชดเชยกรณีเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดและกรณีเกษียณอายุ ที่ประโยชน์ด้านประกันภัย และกรณีเสียชีวิต สิทธิประโยชน์ด้านครอบครัวได้แก่ หนึ่ง เงินช่วยเหลือในการคลอดบุตร พนักงานหรือภรรยาของพนักงานคลอดบุตรจะได้รับเงินช่วยเหลือในการคลอดบุตรจำนวน หนึ่งพัน บาท ต่อบุตรหนึ่งคน ทั้งนี้ต้องไม่เกินสามคนนะคะ สอง เงินช่วยเหลือบุตร พนักงานและลูกจ้างของการทางพิเศษจะได้รับเงินช่วยเหลือบุตรทุกเดือน โดยบุตรคนที่หนึ่งจะได้รับ สี่ร้อย บาท คนที่สอง สองร้อย บาท และคนที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กรณีฝ่ายชายและฝ่ายหญิงอยู่หน่วยงานเดียวกัน ให้ฝ่ายชายเป็นผู้ยื่นนะคะ กรณีฝ่ายชายอยู่คนละหน่วยงาน และไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ ให้ฝ่ายชายแจ้งรับรองว่าไม่ได้รับเงินช่วยเหลือบุตรจากหน่วยงานใดๆด้วย กรณีไม่จดทะเบียนสมรส ฝ่ายชายจะต้องมีหนังสือรับรองบุตรนะคะ สาม เงินช่วยเหลือการศึกษาบุตร เงินช่วยเหลือการศึกษาบุตร การทางจะจ่ายให้ตามมาตรฐานขั้นต่ำที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเป็นผู้กำหนดค่ะ สิทธิประโยชน์ด้านค่ารักษาพยาบาล ก่อนอื่นพนักงานใหม่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของผู้ป่วยก่อนนะคะ ผู้ป่วยจะแบ่งเป็นสองประเภทคือผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอกต้องรักษาแบบไปกลับในวันเดียว สามารถใช้หนังสือส่งตัวหรือยื่นบัตรประชาชนเพื่อขอรับสิทธิรักษาพยาบาล ปัจจุบันการทางพิเศษได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาล ซึ่งสามารถใช้หนังสือส่งตัวได้ สิบสี่ แห่ง และใช้บัตรประชาชนแทนหนังสือส่งตัวได้ สอง แห่ง ซึ่งหากพนักงานประสงค์จะใช้บัตรประชาชน ต้องยื่นเปิดสิทธิ์ด้วยตนเองในระบบเซลฟ์เซอร์วิสก่อนนะคะ หากมีส่วนเกินที่เบิกไม่ได้จากโรงพยาบาล ให้พนักงานสำรองจ่าย และนำใบเสร็จมาเบิกกับกทพ.โดยตรง ใบเสร็จมีค่าอย่าทิ้งนะคะ และมีระยะเวลาในการขอเบิก เก้าสิบ วันเท่านั้นค่ะ สำหรับผู้ป่วยในสามารถขอหนังสือส่งตัวเพื่อยื่นขอรับสิทธิรักษาพยาบาลได้ทุกโรงพยาบาลของรัฐในประเทศไทยค่ะ ซึ่งพนักงานและลูกจ้างจะได้รับสิทธิ์ค่าห้องค่าอาหารคืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ครอบครัวของพนักงานได้แก่บิดามารดาคู่สมรสและบุตรได้คืนละ หนึ่งพัน บาท และครอบครัวของลูกจ้างได้แก่คู่สมรสและบุตรได้คืนละ เจ็ดร้อย บาท และสำหรับโรงพยาบาลเอกชน ผู้ป่วยนอกที่รักษากับโรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิก ให้เบิกค่ารักษาพยาบาลปีละ สามพันหกร้อย บาท ทั้งครอบครัวนะคะ ผู้ป่วยในโรงพยาบาลเอกชน พนักงานและลูกจ้างเบิกผู้ป่วยในให้ได้รับค่ารักษาพยาบาลได้ครึ่งหนึ่งแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาท และครอบครัวเบิกได้ครึ่งหนึ่งแต่ไม่เกิน สามพัน บาท ทั้งนี้ไม่รวมค่าห้องค่าอาหารนะคะ ซึ่งค่าห้องค่าอาหารได้รับในอัตราเดียวกันทุกโรงพยาบาล เงินช่วยเหลือกรณีประสบสาธารณภัย เพื่อเป็นการเยียวยาในเบื้องต้น การทางพิเศษมอบเงินช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ประสบสาธารณภัยดังนี้ บ้านและทรัพย์สินของผู้ปฏิบัติงานหรือคู่สมรส ซึ่งมีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ สองหมื่น บาท หากมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเป็นผู้อาศัย หรือมีชื่อในสัญญาเช่า ได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งนี้พนักงานต้องยื่นคำร้องผ่านต้นสังกัดภายใน หกสิบ วัน นับจากวันที่ประสบเหตุนะคะ สิทธิประโยชน์ด้านสินเชื่อและสินเชื่ออเนกประสงค์ การทางพิเศษได้จัดหาสินเชื่อเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับพนักงานดังนี้ค่ะ สินเชื่อธนาคารอาคารสงเคราะห์ สินเชื่อธนาคารออมสิน สินเชื่อธนาคารกรุงไทย และสินเชื่อธนาคารอิสลาม โดยพนักงานต้องมีคุณสมบัติและวัตถุประสงค์ในการขอสินเชื่อดังนี้ค่ะ กู้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัย ขยายต่อเติม ซ่อมแซม ไถ่ถอนจำนอง ชำระหนี้ หรือซื้อที่ดิน อายุของผู้กู้รวมจำนวนปีที่กู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี เป็นพนักงานมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปี ที่สำคัญผู้ค้ำต้องไม่ติดเครดิตบูโรด้วยนะคะ การทางพิเศษเล็งเห็นแล้วว่าการจัดหาสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยจะเป็นผลดีกับพนักงาน จึงได้จัดหาประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลภาคสมัครใจ ซึ่งให้ความคุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมกรณีขับขี่รถโดยสารหรือรถจักรยานยนต์และรวมกรณีถูกฆ่าหรือถูกทำร้าย โดยมีทุนประกันเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านบาท และอัตราค่าเบี้ยต่อปีต่ำสุด สองร้อยแปดสิบ บาท สำหรับประกันสุขภาพกลุ่มภาคสมัครใจ รับสมัครปีละหนึ่งครั้งค่ะ ผู้ที่สนใจสอบถามได้ที่แผนกจัดการสิทธิประโยชน์ โทร สองสองสองสามสี่ เงินทดแทนกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ทั้งนี้ต้องเป็นการได้รับอันตรายแก่กาย หรือผลกระทบแก่จิตใจ หรือถึงแก่ความตายเนื่องจากการทำงานให้แก่กทพ หรือการป้องกันรักษาผลประโยชน์ให้แก่กทพ หรือการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาค่ะ และหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น การเข้ารักษาในสถานพยาบาลของรัฐและเอกชน จะได้รับค่ารักษาพยาบาลเต็มจำนวนที่จ่ายไปจริง ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในค่ะ กรณีไม่สามารถทำงานติดต่อกันได้เกิน สาม วัน กทพ.จะจ่ายค่าทดแทนเป็นรายเดือน ร้อยละหกสิบของเงินเดือน นับตั้งแต่วันแรกที่ไม่สามารถทำงานได้ เป็นระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ และหากกรณีถึงแก่ความตาย กทพ.จะจ่ายค่าทดแทนให้ทายาท ร้อยละหกสิบของเงินเดือน เป็นระยะเวลา แปด ปี และให้ค่าทำศพเป็นจำนวน สาม เท่าของเงินเดือนเดือนสุดท้าย แต่ไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท ทั้งนี้ค่าทดแทนที่จ่ายต้องไม่เกินเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ค่าชดเชยกรณีเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด การเลิกจ้างตามความหมายนี้หมายความว่า การกระทำใดที่กทพ.ไม่ให้พนักงานทำงานต่อไป และไม่จ่ายค่าจ้างให้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุสิ้นสุดสัญญาจ้าง หรือเหตุอื่นใด และหมายความรวมถึง กรณีที่พนักงานไม่ได้ทำงาน และไม่ได้รับค่าจ้าง เพราะเหตุที่กทพ.ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ไม่ต้องกังวลนะคะ กทพ.จะจ่ายค่าชดเชยให้แก่พนักงานดังนี้ค่ะ พนักงานซึ่งทำงานติดต่อกันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี โดยรวมวันหยุดและวันที่กทพ.สั่งให้หยุดเพื่อประโยชน์ของกทพ.ให้จ่ายไม่น้อยกว่าเงินเดือนอัตราสุดท้าย สามสิบ วันค่ะ ทำงานครบหนึ่งปีแต่ไม่เกินสามปีให้จ่ายเก้าสิบวันค่ะ ครบสามปีแต่ไม่ครบสิบปีให้จ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบวันค่ะ ครบหกปีแต่ไม่ครบสิบปีให้จ่ายสองร้อยสี่สิบวันค่ะ ครบสิบปีขึ้นไปให้จ่ายสามร้อยวันและครบยี่สิบปีขึ้นไปให้จ่ายสี่ร้อยวันค่ะ เมื่อทำงานจนถึงวัยเกษียณเป็นวันที่ทุกคนรอคอย การทางพิเศษมอบสิทธิประโยชน์เงินตอบแทนความชอบในการทำงานเนื่องจากเกษียณอายุเมื่อพนักงานมีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ พนักงานผู้ปฏิบัติงานช่วงก่อนเกษียณอายุติดต่อกันครบห้าปีขึ้นไป ให้ได้รับเงินตอบแทนความชอบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ปฏิบัติงานครบสิบห้าปีขึ้นไปได้รับสามร้อยวัน และปฏิบัติงานติดต่อกันครบยี่สิบปีขึ้นไปได้รับเงินตอบแทนความชอบสี่ร้อยวันค่ะ นอกจากนี้วันลาพักผ่อนประจำปีที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เก็บรักษาไว้ให้ดีนะคะมีค่าได้สูงถึงสี่สิบห้าวัน แต่หากโชคร้ายเสียชีวิตก่อนวันเกษียณอายุการทางพิเศษมีเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพและเงินร่วมทำบุญให้ค่ะ กรณีพนักงานหรือลูกจ้างของการทางเสียชีวิตการทางจะจ่ายเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพเป็นจำนวนสามเท่าของเงินเดือนไม่น้อยกว่า สองแสน บาทและมอบเงินร่วมทำบุญ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ กรณีบิดามารดาของพนักงานเสียชีวิตกทพ.จะมอบเงินร่วมทำบุญ ห้าพัน บาทค่ะ ความตายคือบั้นปลายของทุกคนการฌาปนกิจสงเคราะห์การทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพของสมาชิกโดยไม่ประสงค์หากำไรหรือรายได้มาแบ่งปันกัน พนักงานและลูกจ้างสามารถสมัครเป็นสมาชิกประเภทที่หนึ่งได้ภายในสามปีที่เริ่มงานค่ะ ทั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้นำบิดามารดาคู่สมรสมาสมัครด้วยนะคะ ปัจจุบันมีสมาชิกประมาณเกือบหมื่นคนแล้วค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่แผนกจัดการสิทธิประโยชน์โทรตองสองสามหนึ่งและตองสองสามเจ็ด กองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ยินดีและเต็มใจให้บริการพนักงานทุกท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ